So I guess to go. เ oh, ด oh. okay. ี๋ยตสิวะสิวให้สเลยยี่เทียนไปก่อนเลยเฮียเอาให้สุดเนาะ

一定、一定、一定、一定，那不那走的。